ฟักทองฟักทองได้ฟักทองแล้ว เร็ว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 คุณเบล
ไหนไหนไหน
รีบรีบเก็บ
ฟักทองโตแล้ว
ใช่ใช่ ผมอาจจะเป็นเอ่อนัก caster คนเดียวก็ได้ที่ เอ่อพูดไม่พูดจบคลิปนะคือตัดไปเลยอะไรเงี้ย แล้ว cast ต่อไงคือมันมันไม่มีเวลาครับ เราจะมานั่งเปิดบ่อยๆไม่ได้ครับ
เดี๋ยวตายอะ
ใช่ใช่อุ้ยได้สิบอันแล้วเว้ยแม่งน้ำตาจะไหล
สิบเอ็ดแล้วสิบเอ็ด
โอเคสิบสองเว้ย
ต้องการกี่อันนะ
หกสิบสี่
โอ้โห
เยอะไปไหม
เยอะ
ลดไปลดไป
หนึ่งสแต็กเลยอะ
ไม่ได้หรอกมันคือภารกิจวะมันต้องทำให้สำเร็จ
ได้ได้ได้เอ้ยใจเย็นอย่าเพิ่ง
อะไร
อย่าเพิ่งระเบิด
ระเบิดเลยก็ได้ ระเบิดเลยก็ได้เอา โอเคเดี๋ยวผมขอวางตรงนี้แล้วเดี๋ยวคุณก็มาวางไอ้นี่แล้วก็มาเก็บไอ้นี่ด้วย คุณเบลคุณเบลเก็บเลยคุณเบลเก็บข้าวเร็ว
บ้าน บ้านนี้เป็นหลุมแล้ว
เก็บข้าวเก็บข้าว โอเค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  น่าจะได้เยอะพอสมควรนะ เอาไปครับขนมปัง โอเค ไปคราฟเลย ไปคราฟแล้วเก็บไว้ผมได้สองอันนะ
เฮ้ย ผมได้เต็มเลย
เราต้องเอาชีวิตรอดแล้วไปไปอีก ไอ้นี่ให้ได้ไบโอมหนึ่งให้ได้ มันไม่รอดแล้วแหละ คือพูดพูดว่าภารกิจเลยดีกว่าทำภารกิจให้เสร็จถึงจะออกไปจากเกาะนี้ได้ ยี่ห้าคุณได้อะไรละ
แป๊บนึง
คุณคลิกคลิกซ้ายแล้วรวบไปทางขวาเลย
ได้มาแปดอัน
โอเค ตอนนี้เราได้ทั้งหมด ยี่สิบเฮ้ย
เอ้ยอื้อหือ
โอ้ เฮ้ยไม่เป็นไรเช็ดแค่
เปิดในน้ำอะ
นั่นน่ะสินะ ได้ไปกี่อันแล้วคุณเบล โอเคโอ้โห ได้ครึ่งทางแล้ว เฮ้ยโอ้โหฟักทองเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆเว้ยคุณเบล
ทำเพิ่มไหม
ทำก็ได้นะ มีมีเมล็ดอยู่ปะ
โอเค ก็เอาในกล่องไง
เฮ้ยเอาในกล่องเหรอมันจะดีเหรอ
ก็ <laughs> หรือจะเอายังไงอะ
ไม่ต้องแล้วแหละ
โอเคได้ได้
คุณมีเมล็ดคุณเอามาปลูกเลยก็ได้ ครับ ตอนนี้ผมรู้สึกผมไม่ไหวแล้ว เดินไม่ได้แล้วตอนนี้ เฮ้ยวิ่งไม่ได้แล้ว เพราะหิว เดี๋ยวกินไอ้นี้ก่อน เฮ้ย โอ้ คือฝนแม่งยังไม่หยุดตกสักทีวะ เฮ้ยของที่แม่งหล่นไปตามน้ำก็หายไปเลยนะ
อ้าวก
เฮ้ยโหฟักทองฟักทองผมถูกทำลายหมดเลย ไอ้ creeper ไอ้ skele นี่เป็นคู่แค้นผมเพราะว่าตอนที่ผมเล่น Minecraft Hardcore กับมีนมันฆ่าผมผมเลยต้องตายผมเลยต้องปิดซีรีส์ไปเพราะมันเนี่ยแหละ
ำ
เฮ้ยฝนหยุดตกแล้วเป็นการดีที่เราต้องทำฟาร์ม เพื่อฟาร์มเลย
โอเค
ฟาร์ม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  seed melon ไม่เอาเว้ย อย่างแรกเลยคือเราต้องทำให้ เอ่อพื้นดินนั้น smooth กัน เดี๋ยวผมทำให้คุณเบล พื้นดิน smooth กัน โอเคพื้นดิน smooth พื้นดินให้ smooth กัน พื้นดินตรงไหนดีวะ เอาตรงไหนดีคุณเบลตรงนี้แล้วกันเนาะ
ตรงฟาร์มไหม
นี่นี่พอตรงนี้แหละดูดิ นี่เลยผมว่ามันน่าจะดี ภารกิจภารกิจภารกิจ คลิปที่สามแข่งกับคุณเบลแล้วนะฮะ เมลงเมลอนผมหล่นหมดเลย เฮ้ยมันนี่นี่ว่ะ เอา เนี่ยคุณเบลผมทำอย่างเงี้ย โอ้ย เฮ้ย
<laughs> ใจเย็นใจเย็น
ต้องมาทำใหม่หมดเลย นู่นครับ
อุ้ย
สิ่งที่เราต้องการอ้าว
เอ้ขอบคุณครับ
โอ้ยสิ่งที่วอนที่จะไปนะฮะต้องเป็นที่นั่นที่เดียวนะตอนนี้ อาจจะมีอะไรที่ศิวิไลกว่านั้น เดี๋ยวเราจะได้เปลี่ยนโปรเจกต์ไปทำแมป Minecraft อีก โอเค เอ่อตรงนี้ ตรงนี้ เนี่ยคุณแม่ผมทำทำเป็นที่ปลูกอันนี้ให้คุณละ
โอเค
โอเค สุดยอด ตอนนี้คุณทำอะไรอยู่หรอ
ซ่อมฟาร์มครับ
เฮ้ยไม่ต้องซ่อมก็ได้นะเพราะว่ามันภารกิจใกล้จบละ เราจะไปกันละ แค่ทำภารกิจให้เสร็จสิ้น แล้วเราก็จะไปกัน จะไม่อยู่หรอกไอ้โลกอันนี้ ถึงแม้ว่าจะมีความทรงจำดีๆแต่แม่งอยู่ไม่ได้จริง คือมันแค่เนี้ยเราหนีไม่ได้ใช่ปะล่ะ
อ่า
ใช่มันอยู่แค่นี้เองหนีไม่ได้หรอกครับ เหลือยี่สิบแล้วโอ้ย น้ำตาจะไหล ไปขอตัดไม้ข้างหน้าบ้านที่โดนเผาทิ้งก่อน มีเพชรอยู่แปดก้อน ดังนั้นก็ไม่มีอีกเลย เนี่ยคุณเบลเนี่ย
อืม
ทำที่ละปลูกได้เลย
โอเค
เอาเมลอนหน้าบ้านอะได้เลย เอาแบบให้มันแบบปลูกแป๊บเดียวแล้วมันขึ้นแบบเยอะๆเลยอะ
ปักทองนะ
เออเอยเออไฟฟักทองไม่ใช่เมลอน โอเค
เอ๊ะ ขันอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวบอกนะขันหมด
นี่อยู่นี่อยู่นี่
ขันหมดเราไม่มีเหลือแล้วนะคุณเบล เราหมดแล้ว เหมือนคนสิ้นหวังตอนนี้เลย เออเซตเอาเซตไปปลูก ตอนนี้อย่าให้มานะกูจุดเลยจริงๆ ที เอ็น ที จุดแม่งเลยเขาดู โอเค ในฟาร์มฟาร์มฟาร์มเราฟาร์มเราฟาร์มเรา ฟาร์มซีต่อ ฟาร์ม
โอเค
ฟาร์ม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  ฟาร์ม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 
ใช่ไหม
ฟาร์มครับฟาร์ม อุ้ยมันจะมืดอีกแล้วคุณเบลถ้าเกิดคุณไม่อยากไม่อยากตายคุณต้องนอนกับผมหรือว่าคุณจะบวกกับผม
<chuckles> แล้วแต่ครับ
บวกดีกว่า
อ่าได้ได้
แต่คุณต้องปกป้องด้วยนะเพนประทะซอมบี้อ่ะเคยเล่นเปล่า
อ่า
เราต้องปกป้องฟาร์มเรา Defense Farm Minecraft Defense Farm What the fuck โอเค ผมอยากรู้ว่าคุณเอาเมเอา ฟักทองมาเท่าไหร่สิบอันเหรอ
อ่า
สิบอันปลูกได้กี่ต้น
มันเม็ดหนึ่งมันได้เท่าไหร่ตอนนึง ได้สี่โอ้ยได้เยอะอยู่นะ ใช้ไม่ถึงสิบหรอก
โอเค การ เก็บ อะไรก่อนดีวะ โอ้ มาแล้วเว้ยซอมบี้มาแล้ว
มาแล้วเหรอ
โอ้ยหน้าแรกเลย สเกลมาแล้วอ่ะ โอ้ มาสองอันเว้ย creeper เออ โอเคไม่เป็นไร เฮ้ยไม่ได้แดกหรอกนม โอ้ดียิงกูซะงั้นแหละ ผมพูดชัดป่ะคุณเบล
<laughs> ชัดเลย
ไม่ไม่ไม่ชัดใช่ไหม
อ่า ผมไม่พูดชัดเลย
ชัดชัด แล้วไม่ไม่ช็อตด้วย เอานี่ไป อ๋อไม่เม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  แมงมุมมาแล้วจ้า เนี่ยกินแล้วติดพิษ
อืม
เออ เออ เออ
นิดนึงนิดนึง แถวนี้มีไฟซอมบี้ไม่เกิด
ดีแล้ว
มันมาแล้ว
ผมเคง โอ้ พวกผีกันนี้ เส้นลาวาเส้นน้ำอยู่ฝั่งนู้นเต็มเลยวะ เฮ้ย เฮ้ยอย่ายุ่งดิ ไม่เป็นไร ฉันยังหายใจอยู่ อือ โอ้ย หืม อ่า
ไหวไหมนะ
ไว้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  ชิบหายแล้วมันผมล่อมันมาฟาร์มอ่ะ โอ้ยหืม อืมอืม หนูแม่งสุดยอด ระวัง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 
ระวังระวังอยู่
เอ้ย
อุ้ยอุ้ยอืม
เฮ้ย
ลาวา
หายแล้วอย่ายุ่งเออระวังระวัง
อุ้ยออกไป อย่าระเบิด
<laughs>
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ผมเคียง โอ๊ย
โอ้โห อย่าด้วยมีฟักทองนะเว้ย
เกม อ้า
โอ้โห ต่อหน้าต่อตา นี่นี่ดาบอยู่กับผม
คุณคิวไปเลยออกไปคิวเลย
เก็บฟักทองก่อน โอเค
แม่ โอเค ผมใช้มีดกากๆเอา ตอนนี้ เออ
อืม
มีนี่ครั้ง
ฮะฮะ
ดูวิญญาณดิ
เหมือนมันไล่กันอ้า
ล้าง
อ้า
ผมบอกแล้วว่าหลังวิชิบหายแล้วลาวา
เฮ้ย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 
ดีดาบเพชรยังอยู่นะ โอ้ไม่เป็นไรว่ะ โอ้คุณแม่ ผมก็บอกคุณอยู่ว่าหลังปุ๊บแล้วผมมาดูโซผมนึกว่าคุณจะตี ครั้ง
เฮ้ย
เออ
อะ
ของตกลาวาหมดเลย โอ้ คุณเบล เอาไงดีวะ
ตาย
คุณว่ายากไหม
ยากอ่ะ
ผมว่ามันยากอ่ะไม่แต่กูต้องสู้อะผมเป็นคนเปิดโปรเจกต์อ่ะ เฮ้ยดาบเพชรยังอยู่ ไม่ได้หรอก ผมเป็นคนเปิด
หมดการสร้างไว้กับมือ
ผมเป็นคนเปิดโปรเจกต์ผมต้องจัดการมันได้ดิ ไม่ได้หรอกมีทั้งไอซ์มีทั้งจ๋ามีทั้งมีนที่เล่น ผมยอม <laughs> เออ
ไอ้ดาบ โลอะ
ไม่ ไม่ได้เปล่า
อะ ดาบอยู่ในน้ำ
โอ้ยมันยากอ่ะ <laughs> ใครก็ได้อีพ่ออีแม่
ย้อยแม่
<laughs> มึงไม่ไหวแล้วเว้ย มึงอะไรนะฮะ
ขุดก่อน
ดาบดาบกู
ขุดก่อน
เฮ้ยดาบดาบผมอะเฮ้ยคุณอุดลาวาเลยเหรอ
ไม่ไม่ ปิดไว้เฉยๆอยู่กับผมอยู่กับผม
เฮ้ยแล้วดาบผมอะ โอเคดาบดาบอะไรดาบเพชรปะ
ดาบเพชร
โอเคอุ้ยมันเหลือเล่มสุดท้ายในชีวิตผมแล้ว
<laughs> น่ากลัว
แม่งมันดีวะ มา
อ่าอ่าดาบไปอ่าดาบไป
skeleton โหแม่ง
โยนแม่ละ
โอ้
ข้างหลัง
มา เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้โห
เออฝนตก ชิบหายแล้วไง กล้าตีกูเปล่า มาออกมาดิ ออกมา Where are you เฮ้ย
ไปนะ
โอ้โห บอกเลยว่าเหนื่อยมากตอนนี้คุณเบล ต้องการกำลังเสริมด่วน ฟักทองไม่โตเลยอะ โอ้ย
โอ้โห เละ
สงครามกลางฟาร์มนี่มันสุดยอดเลย
เละ โอ้โห ฟาร์มฟักทอง
นั่นน่ะสิ creeper โอ้ยอะไร โอ้ยอะไรโอ้โห โอ้ย เออ
เออ
สงครามกลางฟาร์มคุณเบล
โอ้ย สงครามกลางฟาร์มเลยนะ เอ้ย
อะไรเนี่ยฮะ
อุ้ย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 
โอ้ย
อุ้ย
อุ้ยดาบเพชรอุ้ยดาบเพชรมันใช้ดาบเพชรตีผม
ฮะ
เฮ้ยระวังข้างหลังคุณเบล
ไหน
อะไรเปลี่ยนเป็นใช้
creeper มานี่มานี่อย่าเข้าฟาร์มมานี่
เฮ้ย โอ้ยมันใช้ดาบเพชรตีผมอะ
อ้า
มันอยู่ด้านล่างน้ำอะคุณเบล มาเอาดาบเพชรผมไป
จำเลย
แม่งเอ้ย
ดาบเพชรมา
ข้างหลังข้างหลังระวัง
อ้าวตายแล้ว
ได้ดาบปะ
อุ้ยได้ของเต็มเลย
ได้ดาบปะ
ได้ได้ได้
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยลาวาชิบหาย
เฮ้ยฟาร์มเรา โอ้
อ้าว
โอ้
ซีโร่
ดีนะฝนตก
อืม
ไม่เป็นไรคุณเบล ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
แล้วมาลงเมล็ดหายไปหมดแล้ว
จริงเหรอ
<laughs>
ผมว่ามันยากเกินไปละ มันจะโชดเกินไปแล้วนะคุณเบล ผมว่าตอนนี้มันยากยากมากๆอ่ะมันถึงจุดไคลแม็กซ์ของเกมแล้ว
โอ้ย
ดูครับตอนนี้บ้านเรานะฮะ
เละ
เละหมดแล้วครับ
ยังไม่ตาย
คือจะไม่จะไม่มีที่ซุกหัวนอนแล้วฮะตอนนี้ เอาวะคุณเบล
เอาว่าให้ถึงที่สุด
เอาวะคุณต้องจบเกมไม่ได้วันนี้แหละ ไหนวะ เอาวะ โอ้ย
โอ้โห
จะปลูกจะปลูกยากทำไมเล่า มึงไม่ต้องมาเลยคลิป เฮ้ยอ้อ ฟาร์มข้าวเอ้ยฟาร์มไอ้นี่ ฟาก โอ้คุณเบล
ฮะ อะไร อะไร
ฟาร์มเราอะ
ฮะตามมา
ฟาร์มเราหมดเลยอะฟาร์มที่คุณปลูกใหม่อะ
ปัก
ผมปลูกอะ ผมกำลังปลูกอะมันฟัน
โอ้โห ฟาร์มผม
โอ้ยคุณเบลเอาไงดีวะ รู้สึกผมไม่ไหวแล้ว คุณเบลผมไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วนะ
คุณคุณเบลไหวไหม
เอาดาบแป๊บไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วใช่ไหมโอเคผม
แค่นี้ต้องชำระ
ผมก็ไม่ไหวเหมือนกัน กูมาแบบเต็มเต็มเลย
ไม่ไหวแล้ว
กูถือบล็อกหินเลย กูไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว กูต่อตั้งแต่บล็อกนี้ไปเลยเอ้า โอ๊ยอะไรล่ะไอเด็กนี่โอ้ยทะเลาะกับเด็ก เอ้ยมึงเจอจอบมรณะกูมึงเจอ มึงเจอเด็กส้นตึกอะไรออกไปไอ้เวน
<laughs>
ไอ้เวนอ้าโอ้ยฆ่าเด็กดีใจอุ้ยคุณเบลผมจะตายแล้วช่วยด้วย help me help me help me help อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไหน ไหน โอ้โหแม่งยิง ต่อหน้า
อุ้ยแม่งสามตัวเลยอะอะไรเนี่ยเฮ้ยมึงอะไรมาจากไหนเยอะแยะวะอุ้ยคุณเบลผม
ยืนกันหล่อเลย
โอ้ยเชื่อผมไม่ไหวแล้ว <laughs> มันเยอะอะ คุณเบล อุ้ยอุ้ยอุ้ยคุณเบล
การเลยแค้นมาก เอาฟาร์มผมไป
ไปดีกว่าคุณเบลตามผมมานะ ไปอีกเมืองนึงเลย
<laughs>
ยังไม่เสร็จภารกิจเลยกูไปแล้ว ไปกันได้วะ ไม่อยู่ให้มันฆ่ากูหรอก
กันให้
เวลมาเร็วๆเลย
อ่ะ อุ้ยมันยิง แป๊บนึง
ใช่ป่ะ
มันยิงเดี๋ยวร่วง เออ
ไม่เป็นไรนะ แม่งเอ้ยมันฆ่าผมอะ ผมไม่ยอมหรอก
ไม่เอาเหมือนกันนะ เอาฟาร์มผมไป
มึง ไอ้สอง เราไว้ติดตามกัน part หน้านะครับขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวผมต่อบล็อกไปนะไปเจอกัน part สิบครับผม